ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิงเรื่องของความประทับใจนะคะของช่างภาพที่ชื่อว่าอาจารย์ปัญญาแพงเหลานะคะเพิ่นก็เป็นอดีตข้าราชการบำนาญนะคะที่เคยรับภารกิจเรื่องของการติดตามพระราชกรณียกิจที่ทางพระพันปีหลวงและก็ในหลวงรัชกาลที่9เคยเสด็จมาเยือนที่อุบลราชธานีและก็เพิ่นได้รับหน้าที่เป็นช่างภาพในการเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิงความภาคภูมิใจในเทื่อนี้ไปติดตามชมพร้อมๆกันกับสารคดีค่ะ
ก็ตรงนี้ก็นำเรียนว่ามีความตื่นเต้นดีใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มีโอกาสรับเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดและได้ทำหน้าที่เพื่อวัดเพื่อสังคมและเพื่อจังหวัดของเราด้วย ครั้งหนึ่งในชีวิตเล่าประสบการณ์นิดหนึ่งว่าในการได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่และตามเสด็จ เพื่อบันทึกภาพเก็บภารกิจต่างๆในพระราชกรณียกิจหรือโครงการพระราชดำริต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ไล่เรียงมาตั้งแต่ปี 2519 นะครับช่วงนั้นผมก็อายุ 20 กว่าปีแล้วก็ ทำหน้าที่เรียนหนังสือปวช.เป็นคนมีกล้องชอบกล้องแล้วเขาก็รู้ดีว่าแล้วก็ทำข่าวด้วยทำข่าวท้องถิ่นด้วยสมัยนั้นในหนังสือพิมพ์ตะวันออกเฉียงเหนือในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ได้รับมาประสานงานได้เข้าไปถ่ายรูปในพิธีการสำคัญนั่นก็คือวันที่ 16 มกราคม 2519 พิธีเปิดศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระพันปีหลวงที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มีโอกาสรับเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดและได้ทำหน้าที่เพื่อวัดเพื่อสังคมและเพื่อจังหวัดของเราด้วย เมื่อถึงเวลากำหนดการผมก็เริ่มถ่ายภาพตั้งแต่บรรยากาศการมีประชาชนเข้ามา เฝ้ารอรับเสด็จรวมทั้งทายกทายิกาพระเถรานุเถระแยกกันออกเป็นชุดๆและรวมทั้งพระชาวต่างประเทศด้วยก็ได้เก็บรายละเอียดตรงนี้ไว้หมด จากนั้นเมื่อถึงเวลาประกอบพิธีนะครับก่อนที่จะได้ขึ้นไปก็ได้มีโอกาสถ่ายภาพท่านผู้ว่าไมตรีนายกูลคือร้อยตรีไมตรีนายกูลผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีสมัยนั้นได้ทูลถวายหนังสือแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มี ท่านมีรับสั่งว่าเมืองอุบลนี้มีบุ่งมีทามีน้ำเยอะนั่นท่านผู้ว่า แสดงว่าเมืองอุบลน้ำดีท่านผู้ว่าก็มาถ่ายทอดให้ข้าการได้รับฟังว่าท่านมีพระดำรัส ว่าอย่างไงบ้าง ถัดมาได้เวลาทั้งสองพระองค์ก็เสด็จขึ้นที่เจดีย์เพื่อประกอบพิธีนาทีนี้แหละครับหัวใจเต้นครับตื่นเต้นทั้งช่างภาพทั้งประชาชนต่างเฝ้ามอง พนมมือแล้วก็ ถวายความเคารพอย่างสูงต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระพันปีหลวง และภาพที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองพระองค์ทรงก้มลงกราบกับพื้น พวกผมดูแล้วก็โอ้ต้องถอยหลังอีกประมาณ 2-3 เมตรถอยห่างออกจากจุดเดิมครับ นั่นก็คือเป็นภาพหนึ่งซึ่งอยู่ในความทรงจำผมตลอดมาว่าครั้งหนึ่งเราได้ ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ รับใช้เบื้องยุคลบาทโดยการทำหน้าที่เป็นช่างภาพของชาวอุบลราชธานีคนหนึ่งได้บันทึกเรื่องราวให้คนรุ่นหลังได้รับรู้รับทราบเท่าทุกวันนี้